ฮัลโหลสบายดีท่านผู้ชม ยินดีท่านผู้ชมเข้าสู่บ้าน Bao Lao Texas เด้อ มื้อนี้ก็ สิ พาท่านผู้ชมมาย่างป่าท่านผู้ชม เพราะว่าหลายคนที่สอบถามมาว่า อยู่อเมริกาคือไปอยู่ในป่าในดง สิพาท่านผู้ชมมามาย่างเบิ่ง สิเข้าป่าสิพากันพาย่างเข้าไปป่าอยู่ในอเมริกา ไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชมไป นี่ก็แม่นทางสิเข้าไปในป่าเนาะท่านผู้ชม อ่านี่ทางเขาเฮ็ดไว้ แต่เฮาย่างไปอีก ในระยะหนึ่งเฮาก็สิไปเห็นบ่อน สถานที่บ่อนพักเช่าให้ อืมเห็นบ่ในบนทางบ่อนสิเข้าไปย่างป่าแท้ๆเขาก็เฮ็ดบ่อนนั่ง บ่อนเช่าให้คนที่ สิกาเกียมเข้าไปในป่าลึกแท้ๆอืม อยู่ในอเมริกานี่เขา เขามีป่ามีดงหลายพี่น้อง เป็นภูเป็นผา เป็นป่าดงกว้างใหญ่ไพศาลไหม บนป่า Bao Lao มายางเดียวนี้นี่นะ ตั้งสี่หาหน่วยภูพุ่น ว่ามันสิน้อยๆเลย บอกเป็นป่าทึบแบบนี้ เพื่อเขาเฮ็ดทางให้ ให้คู่คนยาง ส้มธรรมศาสตร์ เบิ่งสัตว์สาวาสิ่งนั่นแหละเบิ่งกระหอกกระแต เบิ่งนกเบิ่งหนู บ่อึด เขากะ ต้นไม้อเมริกา นี่บนทางเขาไป ในมหอระยะนี่เขากะ เป็นเป็นทางสิเขาบ่ทันใดเขาไปในป่าแท้โอเคถามสม เขาก็เฮ็ดบ่อน พักบ่อนพรให้จบๆงามๆ นี่ต้นหมากไม้ต้นหมากเพคอน หมากเพคอนหมาก หมากบกป่าล่ะมันน่ะบ่คือ หมากบกบ้านเฮาดอก อืม ก่อนสิเข้าป่าแท้ๆต้องไปเบิ่งแผนที่ก่อนนะท่านผู้ชมคันบ่เคยมาล่ะ บ่แม่นหยังดอกมันเสียเวลาหรือว่าสิหลงทางก็ได้ อ่าผู้คนเขาก็มานั่งพักผ่อนหลาย มานั่งอยู่ในนี้เขาบ่อยากเข้าไปในป่าก็นั่งอยู่ข้างนอกนี่ นี่ต้นไม้เขานะ ก็แบบนี้แหละป่าดงอเมริกานะ แต่นี่ก่อนเขาจะเข้าไปเขาก็ต้อง ไปเบิ่งแผนที่ก่อนท่านผู้ชม มันทางเขาป่าเนี่ยเพิ่นก็มี มีห้องน้ำ อ่าใครอยากใส่ห้องน้ำห้องใน ก็ใส่ห้องน้ำอยู่นี่ก่อนจะเข้าไป นี่ก็มีแผนที่ก่อนจะจะเข้าไป อ่านี่ห้องน้ำอยู่ทางเมืองนะ ห้องน้ำเมืองมาห้องง่ายๆนี่แผนที่ของเขานะ เส้นทางนะท่านผู้ชมเบิ่งเอาตามนี่เลย นี่ระยะทางว่าแต่ตัวใดไปหาไซนะ นี่แหละ เออ แล้วถ้าเขาจะออกไป นี่เขาติดไปแต่ละปะแต่ละแต่ละบนทางแยกเขาจะติดป้ายแบบนี้ เบิ่งเลย ทางแยกแบบนี้ตามมาชม อ่านี่เขาสก กาเกียมจะเข้าไปละนี่ อืม คู่คนเข้ามาร้ายมายางปลายางดงเพื่อความ ผ่อนคลายเนาะ เออ อยู่อเมริกาเนี่ยเขาสร้างเมืองให้เป็นป่าเด้อท่านผู้ชมบ่คืออยู่บ้านเฮา อ่า อยู่บ้านเฮาเนี่ยเขาสิ เขาสิสร้างเมืองให้เป็นเมืองโลดบ่ให้มีป่า แต่อยู่ใน อเมริกาเนี่ยเขาสิสร้างถ้าว่ามีเมืองเขาก็ต้องมีป่า มีป่าไว้เพื่อ ให้มัน ให้คนเบิ่งคนส้มคนบอลพักผ่อนนั่นแหละ ให้มันเป็นธรรมศาสตร์ของเมือง นี่คันว่าเมืองอ่า บน Bao Lao อยู่ในเมืองเท็กซัสเนี่ยเขาว่าบ่มีธรรมศาสตร์หลายได้นี่ ก็ยังขนาดนี้เนี่ยถ้าว่าคือสมมติเมืองงามๆของเขาคือทางเทนเนสซีเวอร์จิเนียบ่ทางเหนือพุ่นนะ เขามีธรรมศาสตร์หลายอันนั้นนะ เออนี่เพิ่นก็ยังอนุรักษ์ไว้ หลายปานนี้ มันทางเขาเขาเลยธรรมศาสตร์ ทางเขาไปในป่าแท้ๆละบัด เขาป่าลึกเลย เพิ่นก็เสียทางไว้แบบนี้ แล้วก็สิเขียนป้ายไว้บอกไว้ตาม เป็นระยะระยะ เพื่อเพื่อเฮาย่านเฮาลงเพิ่นก็มีแมปเห็นบ่ มีแมปให้เฮาทางเข้าไป นี่เข้ามาในป่าแล้วนี่ท่านผู้ชม อืม อ่าเฮาก็สิบ่ฮู้ว่าสิหยังแหน่อยู่ในข้างทางเนาะ ทางก็ธรรมชาติแบบนี้แหละอืม ต้นไม้ก็แบบนี้ อืม ก็คล้ายคลึงกับทางบ้านเฮาหั่นแหละทางเหนือพุ่นน่ะ ทางเชียงขวางทางหยังทางเหนือเหนือพุ่นเนาะเพราะเขามีต้น ต้นอันเดต้นพายทรีนี่นะ บ้านเฮาเอิ้นต้นแปลกบ่ อ่ามันก็มีทาง ทางธรรมศาสตร์เห็นบ่น้ำเสาะน้ำไหลมัน อ่า อ่ามันหัก ทางอยู่พี่มันก็ บ่มีขี้ตมท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีมันมีมันมีอันน่ะอันนั้นนี่นะ ไม้ไม้ขี้ค้อนดอกนั่นนะ เห็นบ่ไม้ไม้อันนี้ไม้ตายเนี่ยนะ เขาเอามาใส่ทางนี่บ่ให้มันเปื้อน บ่ให้มันมีขี้ตม มีไม้ค้อนดอก มาใส่ทางยางไว้ เงียบเย็นสบายเขามาป่าหายใจสะดวกท่านผู้ชม ทางยางนี่ใกล้ได้ทางเนี่ย อ่า เนี่ยว่าเขามาป่าเนี่ยก็ต้องมี มีอุปกรณ์ น้ำต้องมีไว้ ยางเมื่อยเด้ท่านผู้ชม ยางปีนภูเนาะ การย่างป่านะก็ต้อง คันเรามีทางแยกแบบนี้เราก็ต้องเบิ่งป้ายท่านผู้ชมว่าเราจะไปทางไหนเนี่ย เราจะไป Perry Trail บ่ไปอ่า Mulberry บ่ อ่า Bonnet Trail บ่ เราจะตันลงไปทางนี้ท่านผู้ชมลงภูไปเบื้องนี้ แต่ระยะระยะเพิ่นก็เฮ็ดบ่อนนั่งให้เห็นบ่เนี่ย เฮ็ดบ่อนนั่งเพื่อ เมื่อยก็ต้องได้นั่งพักนั่งเซา ป่าเนี่ยบ่แม่นว่ามีแต่ธรรมชาติธรรมดาเด้ท่านผู้ชม มีฮอดสัตว์พุ่นเด้ มีสัตว์มีงูมี ก็เห็นหลายแนวหั่นแหละ เออครับยามยามแลงจังซี่มันมันสิบ่ออกมามัน มันสิออกมายามยามเช้ายามยามเย็นๆยามเงียบๆยามแลยามแลงจังซี่มีคนหลายมันบ่มา บางครั้งก็เห็นโต บีเวอร์ ทางลงเพิ่นก็เฮ็ดทาง ทางย่างให้ลงแบบนี้เนาะเพราะว่า ลงภูมันมันลงยากให้เพิ่นเฮ็ดทางสเต็ปลงแบบนี้ เบิ่งเบิ่งต้นไม้ ทำสมเบิ่งต้นไม้เบิ่ง ว่ามันใหญ่อยู่บ่ต้นไม้ นี่อยู่ในอยู่ในกลางเมืองได้ถามผู้ชม อยู่ในกลางเมือง ภูหน่วยนี่อยู่ในกลางเมือง เห็นบ่เสียงนกเห็นอยู่บ่ มุยไผเห็ดยังมันเด้ ยังเป็นป่าเป็นดงตึบคักมัน เย็นสบาย เงียบสงัดดี ต้นไม้อยู่ว่างนี่ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆเด้เนี่ย ต้น พอต้นไม้อยู่ในนี่เขาเขาห้ามว่าให้ตัดต้นไม้ทำลายป่าเป็นเด็ดขาด ต้นไม้นี่นะเกิดอยู่นี่ก็ต้องตายอยู่นี่แล้วก็ทิ่มอยู่ในนี่ เออผู้หล่นลงอยู่ในนี่ เขาบ่ให้ยกย้ายเป็นเด็ดขาด โมเมนต์ว่าโอ้มันหักอย่างสินี่สิแบกเมื่อเฮ็ดฟืนอยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ ผิดกฎหมายได้ถามผสม นี่เบิ่งเบิ่งต้นเห็นบ่ ต้นยังถามผสมว่าใหญ่บ่ กอดมันสิหุ้มสมบ่นี่ มันจะกอดสองกอดสามกอดเพิ่นเนี่ยเห็นบ่ เบิ่งเบิ่งถามผสม พุ่นน่ะ ต้นไม้น่ะ ใหญ่ แหนหมดนะ ต้นไม้นะ มีหลายต้นอยู่ซ้ายนี่นะ เออ เขาสิบ่ทำลายเป็นเด็ดขาดท่านผู้ชม เขาต้องให้มันตายไปธรรมชาติของมันเอง ต้นนี้ก็ต้นใหญ่คือกันนะ หัก Bao Lao บ่ฮู้ว่ามันต้นหยังต้นแบบนี้ ต้นมอสกิตบ่แม่นมอสกิต เห็นบ่ ป้ายเพิ่นก็มีบอกบางครั้งก็ มีเห็ดเกิดพร้อมนะ เห็ดก็เกิด ซ้ายนี่นะ นาคบ่กล้ากินมาทางขึ้นผู้อีกละลงหอมลงแล้วก็ขึ้นเด้ เออ ลงนี่ก็ทางขึ้นเห็นบ่ ทางขึ้นผู้นะ เฮ็ดทางขึ้นที่หมดต้นไม้มันใหญ่ๆทั้งหลุมเห็นบ่ ทางอยู่หอมผู้ ธรรมศาสตร์คักมัน นี่ก็คือ คือกับอันน่ะผักหวานป่าบ้านเฮา คือซื่อๆเด้อบ่บ่แม่นบ่แน่ใจว่ามันแม่นบ่หรือบ่แม่น อืม กินได้บ่หรือบ่ก็บ่จักเพราะว่าบ่ เฮาบ่เคยกินเนาะ ว้าว เมื่อยเอาการเด้อท่านผู้ชม กิ่งลงบ่ได้ได้สายนี่นะ กิ่งลงแล้วขึ้นยากเด้ มันทางขึ้นเด้ อเมริกาเขาสิบ่ทำลายป่าโอเคท่านผู้ชม ป่าไม้เขาสิบ่ทำลายเป็นเด็ดขาด อยู่ในคุ้มบ้านคือกัน แต่ละเฮือนนี่ต้องได้ปลูกไว้ บ่ต่ำกว่าสองหรือสามต้นขึ้นไป หน้าบ้านต้องมีต้นไม้ เออ หลังบ้านอีก ฮักเออมาทางแยกที่ว่าก็บอกมีป้ายบอกอีก เฮ้ย เมื่อยเอาการ อยู่ อยู่อเมริกาเขาห้ามตัดไม้ทำลายป่าเป็นเด็ดขาด อ่า แล้วเขากับจักสิไปตัดมาเฮ็ดหยังอีกเขาบ่มีแนวเฮ็ดกับไม้ อ่า เฉพาะคนลาวเขากะ มาเก็บเอาเห็ดแหละ <laughs> เห็ดที่มันเกิดน้ำขอนน่ะ เห็ดเห็ดคือเห็ดนางฟ้าเนี่ยก็มี เห็ดคือเห็ดผึ่งเนี่ยก็มียามมันเกิดน่ะ อ่า หากแต่ Bao Lao บ่กล้ากินเนาะ เพราะว่าเขาบ่เคยกินเนาะเคยกินแต่ สิ่งของอยู่ในตลาด เขาก็ยันยัน ยันว่าแม่นเฮ็ดเฮ็ดกินนะ เห็นบ่แมงป่าห้องกุดจอแจ๊ดจอแจ๊ด เป็นระยะเขาก็เฮ็ดบ่อนนั่งให้ เผื่อไผเมื่อยไผต้องการ หากเพิ่นห้ามให้ย่างออกนอกทางไปเด็ดขาดนะ เพราะว่า เฮาบ่รู้จักได้ว่ามันสิมีงูอยู่บ่ไหนมันสิ มันสิ มันสิขบเฮาเนาะมันสิกัดเฮา บ่ให้ย่างออกนอกทาง ต้องย่างไปตามทาง ภูผาป่าดงอยู่อเมริกาบ่อึดดอกท่านผู้ชม บางมีภูก็มีภูหลาย บางมีทะเลทรายก็มีทะเลทรายบ้านเมืองเขาใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลเด้ เขาว่ารัฐเท็กซัสนี่ห่วย เขาว่าเด้ Bao Lao ก็บ่ได้ค้นคว้ามาหากแต่ว่านี้เขาว่าใหญ่ซ้ำเกือบอยากซ้ำกับอ่า ประเทศฝรั่งผลนะเขาว่า รัฐเท็กซัส ไม่หยัง เห็นบ่กระต่ายเห็นบ่ท่านผู้ชม นี่กระต่ายแล้วนะ กระต่าย ท่านผู้ชมเห็นบ่ในกล่อง กระต่ายจะมันสิแล่นให้เบิ่ง ย่างมาให้บ่กระต่ายมันบ่ได้ย้านให้บ่ก๊อกก๊อกก๊อกไป ลูกกระต่ายบ่ลูกมันบ่ คือลูกมันเนาะ กระต่ายเห็นบ่ท่านผู้ชม มันบ่ได้ย้านเฮาซ้ำเห็นบ่ย่างก็แก่ก็แก่อยู่ กระต่ายท่านผู้ชม ย่างมาเฮา มันถึงมีแนวเห็น กระต่ายบ่มีไผ เฮ็ดหยังมันเด้ บ่มีไผบังเบียดมันมันก็บ่ย้านเฮา มันไปละ เห็นกระต่ายยังว่าเฮาเฮาบ่จักว่าเฮาสิเห็นหยังอยู่ในนี่นะ อ่า มันก็เห็นหลายแนว บางครั้งมันมักช่วงนั้นมันยามเช้ามันออก ยามแลงคนหลายเนี่ยมันมันมันย้านมันเขามันหายดิ มันหลีอยู่ เห็นหมแมงป่าห้องคือกับบ้านเฮาเนี่ยล่ะ บ้านเฮาก็อยู่ป่า ตึบผุนไหนมันจังสิมีนี่ อันนี้นี่ ป่าอยู่ไกลเมืองอันนี้ <laughs> ป่าตัวนี้นี่นะอยู่อยู่ อ่าบอนบอนเฮือน Bao Lao อยู่น่ะนะ ห่างแค่ นะประมาณ สามสี่กิโลเท่านั้นแหละ ป่าตัวนี้ เนาะ Bao Lao มากอะ คันมีโอกาสเนาะ บ่ได้ไปเวียกไปการก็ออกมายาง มากเกือบ เกือบจะว่าทุกมื้อพุ่นละนะ ถ้าว่าบ่ได้ไปไสมาไส นี่สิพาขึ้นซองเบิ่ง นี่มามาหอดอัน อันบอลซุ่มส้มวิวบอลหนึ่งนะ มาลาแนมไปมันหักอยู่ไกลเนาะ กล่องโกโพมันสาหักสิบ่ซูมเห็นผล มันจะมีบึงน้ำใหญ่ๆอยู่ทางหน้าพุ่นนะ มีเหือแลนอยู่มันเส้นทาง ทางเบื้องจะเป็นตกทาง นี่เป็น เป็นบอลส้มวิว บอลสูงๆโลดทางผสมอ่า ให้เบิ่ง สามร้อยหกสิบองศา อู้ อ่า ต้นไม้มันก็มีแต่ต้นแบบนี้แหละทำส้มนี่ต้นนั้น อ่าใบอันนี้มี ต้นไม้เมืองหนาวเนาะบ่แม่นต้นไม้แบบบ้านเฮา อ่า แล้วผู้ ย่างนี่ก็เอาการในทานผสม เกลือย่อย หมดให้มัน ของเด่นๆได้เนี่ยนะ ย่างนี่ ให้หมดได้ยินเสียงรถอยู่ทั้ง ทั้งเมืองลุมพุ่นนะ ย่างแต่ว่า เขาต้องเข้ามาในป่าเขาต้องมีน้ำเด้อทานผสมเด้อ เขาต้องมีน้ำ เป็น ตามธรรมศาสตร์เนาะ อ่า อยู่ทั้งภูนี่มันก็จะมี มีต้นตะบองเพชร ต้นน้ำน้ำนั่นนะ เห็นบ่ เดี๋ยวไปเห็นอยู่ทางไหนปีนลงไปว่าได้กิ่งลงภูตามผสม แม่งปลากระห้องแจ๋วแจ๋วอยู่ มันไก่สิคำเนาะ จะมีแมงปลาออก ย่ามมันฤดูไม้ไม้ปงห่างกับดอกไม้หลายหลายในดอกไม้นี่เต็มเบิด นี่ทั้งผู้มันจะมีต้นอันนี้ ต้นน้ำปลากดเนี่ยนะทำผสม หลายต้นอันนี้นะ ใบมันไหว น้ำติดมือเต็มมันใหญ่เลยนี่นะ ใบบ่ได้ได้ต้นอันนั้น มีแต่น้ำ พุ่นนะให้มาแนมลงไปพุ่นทางเบื้องนั้น ทางเบื้อง บ้านนะ ทางอเมริกาเขาเชิญเล็กเนาะ แต่บ้านเขาก็จะแม่ว่าบึ้งนั่นแหละน้องน้ำใหญ่ๆนั่นนะ มันก็ใหญ่ซ้ำกับเขื่อนมันแหละ เห็นว่าเขื่อนนั่นแหละเขื่อนน้ำอ่า ทางลงอีกแหละ ทางลง ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงไอ้ หามาโซ่ เอาการเติบอยู่ไร เพิ่นก็สิหักเซตทางยางไว้ให้เนาะถ้าว่ามาได้มันเป็น ลุบเป็นเนินเพิ่นก็สิ เฮ็ดเอาอันนี้มาเฮ็ดให้แนวนี้ อ่า มันทางยาง เพิ่นเอาเหล็กใส่บ่ให้เฮามืนเด้ ยามฝนตกเฮามืน เพิ่นเอาเหล็กตะนางนี่ ตีใส่ คันลงแล้วก็ขึ้นเด้ยางอยู่ในภูทางผสม ยางขึ้นยางลงนะ ย่าง คอแห้งเลย <laughs> เมื่อยเอาการเติบได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ มีกระหอกกระแต กระหอกมันส่วนมากมันออกยามเช้า กระหอก เห็นกระต่ายตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้ ผ่านมา เขาขุดคลองแบบนี้นะท่านผู้ชม ไปเวลาฝนตกให้น้ำละสุไปทางนี้ บ่ให้มันสุทางเขา เป็นเป็นระยะระยะเขาจะขุดคลองไว้ขุดขุดห้องไว้ บ่บ่ให้อ่า แบบเวลาฝนตกแห้งนะบ่ให้น้ำสุทางเขานี้สุขี้หินที่เขาเอามาใส่ไว้ในนี้ เขาจะขุดคลองไว้เป็นระยะระยะ อ่า พอฝนตกแล้วมันก็ มันก็สุออกไปแน่นี่เห็นบ่ ระยะหนึ่งเขาเฮ็ดเฮ็ดคลองไว้ ป่านเป็นคู่ไว้คือคู่ข้างหน้าบ้านเฮาเนี่ยนะ เทคนิคของเขาเฮ็ดบ่ให้บ่ให้ บ่ให้น้ำน้ำฝนน่ะนะ สุเอาทางเข้าไป เห็นบ่เขาป่านไว้แน่นี่ถามผู้ชม นี่เห็นบ่ มันน้ำน้ำมันสุมากก็เอา ขี้เหอะมาว่างไว้นี่ ยามฝนก็ตกแห้งแห้งคือกันนะแห้งคือกับอยู่บ้านเฮาคนให้ถามผู้ชม บ่ได้แม่นของนั่นเองนะ ยางเออยางห้องออโตเมติก ยางออกเข้าไปหาทางใหญ่เนาะ นี่มีป้ายเนาะ emergency ถามว่าต้องการรถต้องการยัง <laughs> ว้าว เมื่อยเอาการเนาะ เพราะว่าไป ไปบ้าน ไปบ้านลาวอยู่บ้านนะ บ้านคุมภูเขาทอง อาทิตย์แล้ว สองทิศสอนท่านผู้ชม เฮ้ยลุกบุกขึ้น จนไปห้องหมอสุกเสริญผลตัว เฮ้ย ไปเจอหมู่เจอฝูงหลายขู่หลายคนน้ำกระมวลนะ นั่นก็ยกยกพวกนี้ก็ยกยกหัว ยกตัวยกเฮ้าที่ดับ <laughs> ยกหลายเด้ ยกหลายมันขาลอยได้คนนะ มันเป็นเล็กน้อยเนาะ ผู้นั้นเจอกันโอ้ย ยกยกยกหาแล้วก็ยกยก กูยกมึงยกกูยกมึงยกหัว ยกมายกไป สองทิศ มาเล่าไปสอน ได้ไปหาหมอสุกเสริญเลย เมื่อย มาหอทางใหญ่ ทางยังไงเจอคนพอดีแล้วเขามาเขามายัง ขี่ม้าขี่ลงตัวนี้เมียนเอาเองนะท่านผู้ชม มุ้ยใครมาเมียนให้เลย ตรงนี้มีธงยุบ ยุบเอาขี่ม้าจะไปน้ำนะ
ข้ามเขาก่อนเออยัง
ฮะ ไม่ ทางไงละ คันจะมีม้าจะเอาม้าจะมาน้ำ ม้าจะขี่ลงจะต้องมีธงยาง ยุบเอาขี่ม้าจะไปน้ำ เขาบอกให้ป้าขี่ม้าไปนี่นะ หากผู้บางคนกับป้าวะป้าหักแต่ว่ามันก็เป็นตนาเกียรตินะ คนส่วนร้ายเขายุบเอาขี่ม้าเข้าไปน้ำเลย ยุบเอาไปถิ่มทั้งขี้เหงื่อผมนะ เห็นบ่มังปลาเขาเห็นบ่ สะอาดอยู่บ่ทานผสม ว่าอย่างไรว่าหกอยู่บ่ ปลาได้เนี่ย ไง คน ย่างไกลกัน เห็นบอกเพิ่นเพิ่นเอา เพิ่นเอาอันนี้ขี้ไม้นี่นะ บดขี้ไม้นะมาถิ่มใส่ในนี่บ่ให้มันเป็นขี้ตม ย่างขนมดิ บดขี้ไม้ ขี้ไม้บ้านขี้ไม้ขี้ข้อนดอก มันก็จูบน้ำดี กลับขึ้นมาทางหน่อยขึ้นท่านผู้ชม สิย่างเข้าไปในหนาผาเนี่ย ย่างเข้าไปยังก็จะมีหนาผา พอได้แนมเบิ่งส้มวิวอีก ยามแรกมันบ่มีเห็ด คันยามยามฤดูใบไม้ป่งน่ะนะยามสปริง เดือนเดือนสามเดือนสี่บ่ ฤดูใบไม้ป่งน่ะนะ มีเห็ด เมื่อย ตัวไม้ทึบบ่นั่นหน้าผาตัวนี้บ่เห็นเลยเนี่ย ว้าว ตอกแสงแดดขึ้นมา แน่เบิ่งบ่ เบิ่งน้ำอยู่ใกล้ๆบ่ท่านผู้ชม ว้าวไง แน่บ่เห็นเนาะไปตัวไปตัวใหญ่ก่อน ไปตัวมัน ต้นไม้เขาเปิดซะต้นไม้เขาเปิดต้น ต้นไม้บ่เปิด แนมบ่เห็น กล้องกับกล้องโกโปรมัน โอ้ มาหอดนาพาแหละท่านผู้ชมให้บ่ผู้ ผู้หอดนาพาเห็นบ่แม่น้ำอยู่ใกล้ๆบ่ แต่เป็น แต่เป็น มันตอก เบื้องในทางแต่เป็นตกเด้ มาหอดนาพาแล้วก็เช็ดของกันไว้ ย่านคนตกลงไปเนาะ ว้าว เบิ่ง นี่แหละพนว่าธรรมศาสตร์อยู่อเมริกาท่านผู้ชม มันอยู่บนไกลพนก็ไปเป็นเลขมันมีเหือแลนมาแลนไป เหือเขาเล่นน้ำ ยามฤดูร้อนเลย โอ้เมื่อยเอาการ ยางมาเนี่ยมันเป็นหกหกกิโลเจ็ดกิโลเลยเนาะ ไกลแล้วเฮายางมา ก็จะบ่ยางลงไปต่ออีกเพราะมันลงไปลุมนี่ก็ยังมีงามบอลงามหลายบอลอยู่ท่านผู้ชม เมื่อยเอาการละจะได้กลับละ ไป กลับเอา กลับ เมื่อยเอาการท่านผู้ชม ยามแลงเขาก็จะมีคนมา นั่งชมวิวเนาะ มาเบิ่งพระอาทิตย์ตก กลับทางเก่าเนาะ มันเขาก็สิออกทางกลับขึ้นละ ไปมันก็ไปพบกันหอด ทางหอดรถพนักงานผสม ไง มีหอต้นมะเขือคืนนี่ท่านผู้ชมให้หน่อย เขือคืนนี่นะ อยู่ในป่าเนี่ย มันมีหอดเนี่ย มะเขือคืนท่านผู้ชม ออกมาหอดรถแต่ท่านผู้ชม เออออกมาละออกจากป่าละ ออกมาละอ่าเอากุญแจก่อน เออกลับ ฝากให้เด้อท่านผู้ชม เออ ฝาก กด กดไลค์ก็ได้เออ กดไลค์ก็ได้ อ่า มันบอกว่าบ่อยากกดไลค์ก็ได้ กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่าอ่า ก็ก็กดติดตาม subscribe ให้นั่นแหละกดติดตามให้แน่ อ่าฝากติดตามแน่ ก็ นี่แหละชีวิต ของคนลาวเฮาอยู่ในต่างแดนก็แบบนี้นี่แหละ อืมท่านผู้ชมเลย อ่า นะ มาฮอดรถแล้วก็สิกลับเมื่อบ้านเมื่อเฮือนแล้ว อืม ว้าว เมื่อยเอาการนะ ฮะเจอกันใหม่โอกาสหน้าเจอกันใหม่ท่านผู้ชมบายขอบใจที่เข้ามาเบิ่ง Adios ลาก่อน